สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
หนุ่มช็อกพบรักจากแอป หวังแต่งเจอตัวจริงทำความคิดเปลี่ยน ในยุคปัจจุบันคนจำนวนมากมักเลือกที่จะหาเพื่อนผ่านซอฟต์แวร์ออนไลน์ ไม่เว้นแม้แต่การหาคู่รัก แต่อินเทอร์เน็ตไม่ใช่โลกแห่งความจริง ดังนั้นจึงมีหลุมพรางและการหลอกลวงมากมายเสมอ รูปและข้อมูลที่เราเห็นทางออนไลน์ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับในชีวิตจริง ดังเช่นกรณีของทานฮาอายุ 32 ปี อาศัยอยู่ในเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซูประเทศจีน ที่ใช้แอปหาคู่เพื่อค้นหาความรัก เธอเขียนว่าฉันหวังว่าจะได้แต่งงานภายใน1 ปี แสดงความตั้งใจจริงในเรื่องของความรัก และอยากแต่งงานถ้าเจอคนที่ใช่ เธอมักจะโพสต์รูปเซลฟี่โชว์ภาพใบหน้าที่บริสุทธิ์และน่ารัก ผิวขาวมีเสน่ห์ รูปร่างเพรียวบาง ถ้าดูแค่รูปออนไลน์ ใครๆก็คิดว่าเธออายุแค่ 20 กว่าๆจากนั้นชายคนหนึ่งได้พบกับทานฮาในแอปหาคู่ ทั้งคู่ผูกมิตรและพูดคุยกัน รู้สึกว่าเข้ากันได้ดี ผู้ชายคิดว่าฝ่ายหญิงมีรูปร่างหน้าตาดีมาก จึงรีบขอความรักกระตือรือร้นที่จะเจอเธอ ทั้งคู่มีความคิดเหมือนกันที่อยากจะแต่งงาน ดังนั้นทั้งสองจึงนัดพบกันที่ร้านอาหารในเมืองหนานจิง กระทั่งได้เจอกันจริงๆ ฝ่ายชายก็ต้องตกใจและตกตะลึง แทนที่จะเป็นผู้หญิงที่สวยและน่ารักเหมือนรูปที่เธอโพสต์ ทานฮากลับไม่ตรงปก ไม่เพียงใบหน้าและสีผิวที่แตกต่างกับในรูป รูปร่างก็เช่นกัน หลังทานอาหารเสร็จในวันนั้น เมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาก็เลิกติดต่อกับผู้หญิงคนนี้ เพราะรับไม่ได้กับรูปร่างหน้าตาที่ต่างกันมาก ระหว่างเธอในโลกออนไลน์และในชีวิตจริง เมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เธอไม่ขี้เหร่แต่ต่างจากรูปในเน็ตจริงๆ ไม่แปลกใจที่ผู้ชายจะตกใจ อีกท่านบอกว่าในโลกนี้สิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดคือรูปผู้หญิงในเน็ต อีกท่านบอกว่าเป็นความจริงที่มีความแตกต่างแต่ไม่มากนัก สาเหตุหลักมาจากแสงและมุมของการถ่ายภาพ อีกท่านบอกว่าความรักเป็นลักษณะและคุณภาพที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ขอบคุณครับ